Bad back.
Bad back.
Got to get some.
After I clean window.
อ่าและหลายคนก็ถามว่าเดวิดเป็นไงบ้างครับ คือเดวิดก็
Welcome to Cairns.
Yeah.
ก็สวัสดีครับเนาะก็เป็นอีกวันหนึ่งนั่นแหละที่ต่อจากคลิปของเมื่อวานนะครับ ถ้าใครดูคลิปลงที่สนามบินบริสเบนก็มาพักในโรงแรมของโพแมนเมื่อวานนั่นเองนะครับ landing แล้วนะครับที่สนามบินที่แคนนั่นเองนะครับแคนก็อยู่ทางตอนเหนือของรัฐควีนสแลนด์นะครับ
Okay guys, so we are here at pick up Uber.
ทั้งสองคนนะครับก็คือรอ Uber อยู่นะครับ แต่วันนั้นนะก็คือแบบ คนก็คือลงมาจากเครื่องเยอะครับ ก็รอประมาณสัก สิบห้า นาทีนะครับ แต่ก็คือเราครั้งครั้งนี้เรามาเนี่ยก็คือไม่ได้พักที่แคนก่อนนะครับ เราจะไปพักที่พาล์มโคฟก็เลยจำเป็นต้องมานั่ง Uber มาที่ แคนนะครับ มารถรถเช่าของ ยุโรปคาร์นั่นเองนะครับ ก็ได้เป็น เอ็ม จี นะครับ เอ็ม จี แซด เอส
Chemist Warehouse here.
Because you're not feeling good.
Chemist Warehouse. I feeling
Bad back.
bad back.
Got to get some
After I clean window
something to fix it.
three days ago and still hurt.
Is that where it goes now?
Yeah, yeah, yeah. This M G.
ใจกลางของแคนนะครับ ก็ทั้งยานวดแล้วก็พวก อ่าแล้วก็อะไรนะอย่างอื่น พวกยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หมดไปสักอ่ายี่สิบสามสิบดอลลาร์นี่แหละประมาณนั้นนะครับ ก็ จะขับรถนะครับ จากแคนเนี่ยไปที่พาล์มโคฟผมนี่แหละเป็นคนขับ ประมาณสัก ยี่สิบ นาที ยี่สิบห้า นาทีประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็นบรรยากาศตอนประมาณสัก บ่ายสามบ่ายสี่นั่นเองนะครับ โอเคครับ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ ที่โรงแรมอ่า The Reef House นะครับ ในเครือของ Accor เนาะ ก็เดวิดก็เป็น member นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Welcome Drink เนาะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับ แต่ก็ให้บอกว่าให้เทใส่แก้วนะครับ น่าจะเป็นจินนั่นแหละ แล้วแบบอากาศก็คือแตกต่างจากเมลเบิร์นมากๆเลยนะครับ คือแบบ อากาศที่นี่อุ่นกว่ามากนะครับ ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าองศานี่แหละ เนี่ยครับห้องของเราก็เป็นห้องชั้นสองเนาะ ที่มีระเบียงด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาสักห้าโมงกว่าแล้วนะครับ พอดีไม่แน่ใจว่าเดคืนนี้เดวิดอยากกินอะไรนะครับ เดี๋ยวเราเดินออกไปข้างนอกดีกว่า ก็คือเราทั้งสองคนเนี่ยก็คือมาพักที่พามโคฟทั้งหมด อ่าสามวันนะครับ ก็เดวิดพามาแบบพักผ่อนด้วยนะครับ แล้วก็relax เนาะเพราะว่าอยู่ที่เมลเบิร์นนานๆนี่คือแบบก็เบื่อแล้วก็หนาวด้วยประมาณนั้น
<laughs> There's a lot of people. Oh, there's a lot of people here.
They like it.
Yeah. It's nice temperature though.
โอเคครับ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ คืนนี้ก็มากินร้านอาหารไทยชื่อว่าโชคดีนะครับ ก็ เรามากินที่นี่ประมาณสัก สองสาม ครั้งได้แล้วมั้งครับ อันนี้ก็จะเป็นเมี่ยงคำเนาะเมี่ยงคำกุ้งคือแบบ มาทุกครั้งก็คือต้องสั่งอันนี้นะครับ เป็นเมนูโปรดของเดวิดเลย
Prawn. In Thai, I forgot. เมี่ยงคำเมี่ยงคำ correct. And it's a fish cake. Yeah. Leave it here.
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอาหารจานหลักเนาะก็จะเป็นปลาผัดพริกไทยดำนะครับ
And black pepper.
Black pepper, yes. Black pepper.
Stir fry.
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นแกงเขียวหวานไก่เนาะก็ สั่งมาทั้งหมด สองอย่างนะครับอาหารจานหลัก
It looks a bit green.
Yeah, they got bamboo shoot as well.
Bamboo shoot. That's good. So I hope you enjoy.
I do. Happy.
ก็อาหารก็อร่อยทั้งสองคนนะครับเนาะ อ่าและหลายคนก็ถามว่าเดวิดเป็นไงบ้างครับคือเดวิดก็อ่าอาการก็ดีขึ้นนะครับก็คือประมาณสัก เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับใช้ชีวิตเกือบปกติแล้วเนาะแต่ก็แบบยังมีแบบตรวจเลือดตรวจอะไรอย่างเงี้ยทุก สาม เดือนนะครับหาหมอ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้กำลังใจของเราทั้งสองคนนะ ก็เดวิดฝากขอบคุณด้วยนะครับ นั่นแหละครับก็วันนี้เดินทางเนาะเหนื่อยไม่มีไม่ได้ทำอะไรมากมายนั่นแหละเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปต่อไปแล้วกันนะครับในพามโคฟ เนาะเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนะครับบ๊ายบายครับ
You should go there.
ขอบคุณครับ
Yeah. Oh, very bright light.